สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะกับรายการ เอเชีย เซ็นเซอร์ นะครับ วันนี้นะฮะเกม Cookie Run ก็อัปเดตตัวละครใหม่อีกแล้วนะฮะ เป็นตัวละครรถกีวีนั่นเองนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงคู่ใจของเขาครับ นกกีวีนั่นเองนะฮะ ไม่รู้เขาคิดชื่อไม่ออกหรือยังไงฮะ ก็ <laughs> กีวีทั้งคู่นะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ เรามาดูคุณสมบัติของตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็คุณสมบัติของตัวนี้ครับ เมื่อวิ่งไประยะหนึ่งเนี่ยจะมีหลอดอยู่บนหัวนะฮะสีเขียวๆเมื่อหลอดเต็มก็จะเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาฮะมาบิดซิ่งๆกันในด่านนี่นะฮะ ก็เพิ่มความเร็วไป เหมือนได้ booster วิ่งเร็วนั่นแหละนะแล้วก็ มันจะมีเชื้อเพลิงให้เก็บนะฮะ พอเก็บเชื้อเพลิงปั๊บ ความเร็วเนี่ยก็จะคูณ2ทันทีนะฮะแต่เป็นคูณ2ใน ระยะสั้นนะฮะ แล้วก็เพิ่ม ยังไงล่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูฮะมันคือ เพิ่มหลอดขึ้นมาด้วยนะฮะจากหลอดลดมันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมพอเก็บเชื้อเพลิงปั๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะฮะ แล้วก็ ตัว เพจคู่ใจของเขานะฮะก็ผลิตไอเทมตัวใหญ่นะครับแล้วก็ รถ ไม่ใช่รถดิ จะบอกว่าผลิตรถ <laughs> ผลิตกีวีฮะผลิตกีวี คือผลิตไอเทมตัวใหญ่แล้วก็เปลี่ยน สิ่งกีดขวางน่ะเป็นผลกีวีนะฮะเหมือนกับไอตัว ไอเลมอนนะฮะไอเพจเลมอนน่ะ เลมอนฮันแวง ก็ความสามารถคล้ายๆกันฮะแค่เปลี่ยนจากหัวใจเป็น ไอเทมตัวใหญ่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ combo ของเขาครับ ลดพลังช้าลง 15% โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราจะไปลุยกันดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะต้องใส่ สมบัติของไอ้2ตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าสมบัติเขาครับจะ เวลาทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ย จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อไม่ใช่ครับเวลาขยายตัวใหญ่ครับจะได้คะแนน เยลลี่เพิ่มขึ้นนะฮะ200คะแนนเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เมื่อขยายร่างใหญ่เนี่ย จะเพิ่มความเร็วไปอีก 5% ครับ ส่วนของตัวนี้ฮะก็ เพิ่มความเร็วพื้นฐานไป 5% ครับแล้วก็ฟื้นคืนชีพ1ครั้ง 30% นะฮะ โอเค งั้นก็เรามา <laughs> ลุยนะฮะ ก่อนเข้าเกมครับ คลิปที่แล้วนะฮะ ผมได้เจอปัญหามาครับ คือ มีแสงน้อยเกินไปฮะ ฉะนั้นเราจะเพิ่มแสงขึ้นนิดนึงนะฮะ เพื่อว่าจะได้มี แสงนะฮะ เวลาอัดคลิปอยู่เนี่ยผมไม่รู้นะว่าแสงเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ แต่พอไปดูในคลิปแล้วมันมืดครับ มืดจริงๆ โอ้ รู้สึกจะกระตุกด้วยนะฮะ เนี่ย มอไซค์คู่ใจของเขาครับเนี่ยกำลังขี่อยู่เลย แหม่เท่นะซะด้วยมอไซค์ เนี่ยสังเกตหลอดบนหัวฮะ จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยปึ๊บ เนี่ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้เป็นผลกีวีฮะ เหมือนตัวเลมอนเลยนะฮะ เหมือนตัวเลมอนไม่ผิดเลย รู้สึกจะกระตุกด้วยนะฮะ เนี่ยเชื้อเพลิงครับเก็บแล้วก็ไปด้วยความรวดเร็วครับนะเก็บเห็นไหมครับ สังเกตหลอดบนหัวดีๆนะฮะ มันจะ เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ โอ้โห กระตุกมากด่าน3 ไอเหตุผลที่ผมมาเล่นด่าน3เนี่ยก็เพราะ สิ่งกีดขวางมันมีเยอะนะฮะ ทำให้ทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็ นี่ฮะ เวลา ได้ไอเทมจากนกกีวีเนี่ย มันจะเปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้เป็น กีวีใช่ไหมล่ะ แล้วถ้ามาเล่นด่าน3เนี่ย สิ่งกีดขวางมันก็เยอะนะ เราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้แหละฮะ โห แต่ตอนนี้กระตุกมากครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ผลิตอีกแล้ว โอ้โห โคตรกระตุกอ่ะ เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน ผมรู้แล้ว กระตุกเพราะอะไรครับ เดี๋ยวต้องขอตัดคลิปแป๊บนึงฮะ เฮ้ย พอออกไปแก้ไขปัญหาเกมกระตุก พอกลับเข้ามาก็เจอสภาพอย่างนี้นะฮะ คือตัดเกมผมออกไปเลยนะฮะ โหลดเริ่มใหม่ ก็หมดอารมณ์ในการเล่นสิครับแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าผมจะมารีวิวคะแนน2ตัวนี้ให้ดูอีกครั้งนะฮะ สำหรับ2ตัวเนี้ย ก็ได้ดูความสามารถของมันไปแล้วนะฮะ ถ้าสนใจ หรือยังไงก็ซื้อๆไปเถอะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำคะแนนได้ดีนะฮะ ผมแนะนำให้ซื้อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ